เพจเจ๊มอย108จ้าเขาได้บอกว่ามีชายคู่รักละกัน คู่รักคู่หนึ่งฝ่ายชายเนี่ยเริ่มแบบอยากเลิกแล้ว
อืม
แบบไม่ไหวแล้วเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเยอะ
ฝ่ายหญิงเยอะ
ใช่
หวยไปตกที่ใครคะ
หวยก็ไปตกที่ตตบ
ตตบ ตรงตรงเบส
ถูกต้องโอ้โห
คือหลายคนก็คือตั้งเป้าไปที่คู่นี้พอรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเหมือนบทสัมภาษณ์ออกมาหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงกับลักษณะของคู่นี้จังเลย
ใช่ค่ะ คือจริงๆตอนแรกก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยหวานกันน้อยลงทุกคนก็จับตาตั้งแต่ตอนที่เป็นโต้งปลางแล้วว่าเอ๊ะส่อแววเลิกเนี่ยใช่คู่นี้หรือเปล่าตอนนั้นเขาออกมาบอกว่าไม่ใช่คู่เขาเขายังรักกันดีอยู่แต่ว่ามีบทสัมภาษณ์ประมาณว่าถ้าเกิดหนุ่มตรงๆเนี่ยเจ้าชู้หรือนอกลู่นอกทางเนี่ยสาวเบสเนี่ยจะออกมาแฉทันทีก็เพราะว่า
ค่ะ อืม
keyword ตรงนี้เนี่ยแหละมันทำให้คนเนี่ยเข้าใจว่าต้องเป็นตตบแน่ๆใช่ค่ะ
ต้องเป็นตรงตรงเบสแน่นอนเลยเพราะว่าองค์ประกอบทุกอย่างมันดูโยงไปที่คู่นี้แต่ทางนี้ความเห็นส่วนตัวนะพี่วูดดี้อยู่ฝั่งรู้สึกว่าเขาน่าจะยังรักกันอยู่
ถูกต้อง เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเขามีคลิปแบบว่าหวานๆเยอะกิงกล่องแก้วอะไรเงี้ย
อ๋อยังมุ้งมิ้งกันอยู
มุ้งมิ้งกั่นอยู่นะ
ใช่ แต่ทีนี้เนาะก็ยังมีคนออกมาบอกว่าเอ๊ะหนุ่มตรงๆเนี่ยดูเจ้าชู้จริงๆ
อันนี้เป็นความเห็นชาวเน็ตเนาะ
ใช่ชาวเน็ตสำหรับฉันก็มองว่าเขาก็เป็นหนุ่มมีเสน่ห์
แบบแพรวๆเพราะว่าเขาหล่อจริง
แพรวๆใช่เขาหล่อจริงๆเป็นแบบหนุ่มตี๋ๆ เนาะ
take care take care
ใช่แล้วหุ่นเขาก็ดีด้วยทีนี้ฝ่าย FC อ่ะของตตบเนี่ยเขาก็ไม่พอใจนะอ๋อ
ค่ะ เข้าใจเลยเพราะว่ารู้สึกว่าก็ยังรักกันดีอยู่อะแล้วคือจะมาโยงอะไรก่อน
ใช่ เห็นบอกว่าจะเลิกจะเลิกก็ไม่เห็นเลิกสักทีโพสหาเรื่องเขาอยู่ได้เพราะว่าเขารักกันมากอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ามีคลิปออกมาเยอะแยะอยู่เรื่อยๆเลยเนาะแล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวแบบว่าส่อว่าจะเลิกอะไรขนาดนั้นนะอาจจะมีบทสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น
มันแค่บทสัมภาษณ์มันอาจจะทำให้โยงไปว่าเป็นคู่นี้แต่ว่าคู่นี้จริงๆแล้วทุกคนเขาอย่างที่เห็นกันว่าก็ยังดูรักกันดีอยู่
อืม